ในการวาดภาพระบายสีในครั้งนี้ คุณครูจะให้เด็กๆ ใช้สีเทียนในการวาดภาพ และนำเสนอผลงานของตนเองค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อ น้องพัดวาดรูปอะไรคะ รูปใครคะ รูปคน รูปคนชื่ออะไรลูก รูปคนชื่ออะไรคะ ชื่อน้องพัด แล้วน้องพัดทำอะไรอยู่คะ ในรูปอะน้องพัดทำอะไรอยู่คะ อ๋อ อยู่โรงเรียน แล้วทำอะไรอีกคะ จบแล้ว
แนะนำตัวเอง
ครับ ผมชื่อน้องมิกกี้ครับ
น้องมิกกี้วาดรูปอะไรคะ หันไปดูรูปตัวเองลูก วาดรูปอะไรครับ
วิญญาณอ้วน
คุณยายอ้วนเหรอ อยู่ตรงไหน คุณยายอยู่ไหนคะ
วิญญาณอ้วน
อ๋อ วิญญาณอ้วน วิญญาณอ้วนอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ที่ไกล
อยู่ตรงไหนนะคะ
อยู่ตรงไกลครับ
อ๋อ อยู่ตรงไกล หมดหรือยังคะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก่อน
น้องลีโอวาดรูปอะไรคะ วาดรูปอะไรลูก คนเหรอ คนทำอะไรอยู่ครับ อ๋อ คนกำลังเล่นของเล่นอยู่ มีอะไรอีกไหมคะในรูป หมดแล้วเหรอครับเอาจบแล้วขอบคุณครับ
หนูชื่อน้องอ้ำ
วันนี้หนูวาดรูปอะไรคะ
หนูวาดรูปคน
ค่ะคนมีกี่คนคะ
มีสี่ค่ะแล้วก็มีแม่ไก่ค่ะแล้วก็มีย่าน้อย
หนูรักทุกคนเลยใช่ไหมคะ หมดหรือยังคะในรูปหนู
หมดแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ชื่อน้องอะไรคะ วันนี้เทียนหอมวาดรูปอะไรคะ ดูสิ ชี้กระดาษที่หนูวาด เอามือชี้ มีอะไรบ้างคะ มีอะไรบ้างคะ หนูวาดรูปอะไร น้องเทียนหอมวาดรูปอะไรคะ ดูสิที่หนูวาดมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างคะ มีอะไรอีก หมดหรือยัง ขอบคุณค่ะก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อน้องอะไรคะ
แอมค่ะ
อ๋อชื่อน้องเกม น้องเกมวาดรูปอะไรลูกวันนี้
วาดรูปต้นไม้
ต้นไม้อยู่ไหนคะ อ๋อ แล้วมีอะไรอีกคะ มีอะไรอีกคะ
มี
ตัวอะไรคะ
ต้นไม้
มีต้นไม้เยอะแยะเลยเหรอคะ มีอย่างอื่นด้วยไหมลูก ไหนล่ะลูก มีอะไร
สีส้ม
สีส้มนี่มีอะไรคะ ตรงนี้มีอะไร
มันไม่มีสีเขียว
มันมีอะไรในนี้เนี่ยต้นไม้เนี่ยมันมีอะไรคะ
มันมี
มันมีอะไรอีกลูก
มันมีอยู่ข้างในกระโปรง
มันมีข้างใน มันมีอยู่ข้างใน มันมีตัวอะไรอยู่ข้างในไหนบอกสิ
มีตัวแปะระบายสี
อ๋อ มีตัวแปลกๆที่หนูระบายสีอยู่ข้างในใช่ไหมคะ หมดหรือยังคะ
แล้ว
หมดแล้วขอบคุณครับ แล้วก็บายบายด้วย
ครับก่อน
ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่ออะไรคะ
มาจาก
น้องนาดา วันนี้น้องนาดาวาดรูปอะไรคะลูก อะไรคะ อะไรคะ อะไรลูก กอหญ้าเปล่าใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ อะไรอะลูก รูปอะไรคะ อันนี้รูปอะไรคะ น้ำแล้วอันนี้อะไรคะ ปลาเหรอคะ แล้วตรงนี้อะไรน่ะลูก อะไรคะ หญ้าเหรอ หมดหรือยัง วาดอะไรอีกลูก หมดหรือยังคะ หมดหรือยังลูก อ๋อ วันนี้หนูวาดรูปกอหญ้า น้ำ แล้วก็ปลาใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสวยๆก่อน
ครับ
สวัสดีครับ
ชื่อน้องอะไรครับ วันนี้ออเนียววาดรูปอะไรครับ ไหนดูสิ
ด้านหลัง
ด้านหลัง ที่หนูวาดหันหลังไปสิ หันหลังดูสิคะ หนูวาดอะไร มอง วาดอะไรคะ ฮะ อะไรนะ โอ้ มีอะไรอีก สีอะไรครับ มีสีอะไรบ้าง ถนน มีอะไรอีกคะ โอ้ หมดหรือยัง หมดหรือยัง ขอบคุณครับก่อน ครับก่อน ครับ สวัสดีค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ น้องการวาดรูปอะไรคะ ดูข้างหลัง มีอะไรบ้างคะ ในรูปมีอะไรคะ ฮะ สีน้ำเงิน มีอะไรอีก ในสีน้ำเงินมีอะไรไหมโอ้มีแต่สีน้ำเงิน มีสีน้ำเงินอย่างเดียวใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะก่อน สวัสดีครับ หนูชื่อน้องอะไรครับ วันนี้นารานวาดรูปอะไรครับ หันข้างหลังสิ หันหน้ามาด้วย วาดรูปอะไรคะ มีอะไรบ้างคะ ในรูปมีอะไรบ้าง ตรงนั้นอะไร อะไรคะ สีส้ม มีอะไรอีก มีอะไรอีกคะ อะไรคะ หันมาตอบคุณครูสิลูก มีอะไรบ้างคะ มีอันนี้ด้วย หมดหรือยัง หมดแล้วขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ ครับ
สวัสดีครับ
ชื่อน้องอะไรครับ
นาวา
อ๋อ วันนี้นาวาวาดรูปอะไรครับ ดูซิข้างหลัง กระดาษที่หนูวาด มีอะไรบ้างคะ มีอะไรบ้าง ไหนบอกครูเมย์ซิมีอะไรคะ หันหน้ามาตอบเร็ว มีอะไรบ้างครับ นาวาวาดรูปอะไร เยอะแยะเลย อะไรครับ มีสีอะไรบ้างอ่ะมีสีอะไรบ้าง ไหนดูสิ มีสีอะไร สีฟ้าอยู่ไหนไหนสีฟ้า ชี้ชี้เอามือชี้สีฟ้า สีเหลืองอุ้ยมีคนหรือเปล่าใช่คนไหมใช่คะใช่คนไหมคะ ไม่ใช่คนเหรอลูกอนุวาดอะไรอีกไหน สีแดงโอ้หมดหรือยังหมดหรือยัง ขอบคุณครับก่อน
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับหนูชื่อเป็นต่อครับ
โอ้วันนี้เป็นต่อวาดรูปอะไรคะ
วาดรูป A B C นะครับ
A B C ตรงไหนบ้าง มีอะไรอีก
รูปเป็นเอสตี้
โอ้ มีอะไรอีกคะ
พ่อครอบครัว
มีอะไรอีก
แม่ตุ๊กตาหาย
แม่ตุ๊กตา มีอะไรอีกครับ
ตัวดีเอาตัวตีเขามีแผล
โอ้โห เยอะเลย สีอะไรครับ เป็นต่อสีอะไรวาดคะ
สีส้ม
สีส้มภาษาอังกฤษ
โอเว่น
โอ้ เก่งมากเลยครับ ไหนหันหน้ามา สวัสดีครับก่อน ครับ
น้องแคน
น้องแคน วันนี้น้องแคนวาดรูปอะไรครับ
มีแล้ว
มีอะไรบ้างครับ
มีลำดีแล้วคนมีคนอ้วนก็มีข้าง
โอ้ ยีราฟอ้วนเหรอครับ มีอะไรอีก ยีราฟแล้วก็มีอะไรอีก
มีขนเยอะๆหน่อย
โอ้ยมีขนด้วย ยีราฟมีขนด้วย น้องแคนเอาสีอะไรวาดครับ สีอะไรที่น้องแคน
เอาสีฟ้าครับ
สีฟ้า สวยไหมครับ ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับ
ชื่อน้องอะไรคะ
ยัง
ต้นกล้าใช่ไหมครับ ต้นกล้าวาดรูปอะไรดูสิ หันดูสิ หันดูรูปตัวเอง วาดอะไรครับ อะไรอะลูก สีอะไรครับ
นี่
สีเหลือง สีเหลืองอยู่ตรงไหน
เหลือง
สีเหลือง
เหลือง
สีส้ม สีส้มอยู่ไหน
นี่
เก่งมากอะสีฟ้า สีฟ้าอยู่ไหน หมดหรือยังอะสีเขียว สีเขียว สีเขียว โอ้หมดแล้วขอบคุณครับก่อน ครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องนิชาค่ะ
วันนี้น้องนิชาวาดภาพอะไรคะ ในรูปภาพมีอะไรบ้างคะ นิชาวาดอะไรบ้างคะ บอกครูเมย์หน่อย มีอะไรคะ ไหนชี้ เอามือชี้ สีเขียว สีเขียวตรงไหน สีเขียว อันรูปอะไรคะ สีเขียวเป็นรูปอะไรคะ
โน
รูปอะไรนะคะ
โน
ไหนสีแดง สีแดง สีแดงนิชาวาดเป็นรูปอะไรคะ สีแดงรูปอะไร สีส้ม สีส้มอยู่ไหน สีส้ม โอเค สวยไหมคะนิชา หันหน้ามาก่อนค่ะ สวัสดีค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ชื่อน้องอะไรคะ นีโม่ วันนี้นีโม่วาดรูปอะไรคะ รูปอะไรคะ
สีม่วง
รูปสีม่วง มีรูปอะไรอีกคะ มีรูปสีฟ้า มีอะไรอีก เป็นรูปอะไรคะ สีน้ำตาล สีม่วงเป็นรูปวงกลม มีอะไรอีก หนูวาดอะไรอีก หนูวาดสีแดง หมดหรือยัง หมดแล้วขอบคุณค่ะก่อน บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ชื่อน้องอะไรคะ
น้องน้ำหวานค่ะ
น้องน้ำหวาน น้ำหวานวาดอะไรคะวันนี้
วาดไข่ใหญ่ชั้น
ไข่ มีหลายฟองเลย ไข่อะไรคะ
สีน้ำเงิน
ไข่สีน้ำเงิน
สีชมพู
มีอะไรอีกคะ
สีม่วง
มีหัวใจไหม
ไม่มี
มีรูปหัวใจไหมที่หนูวาด ไม่มีเลยเหรอคะ วาดไข่ หนูชอบทานไข่ใช่ไหมคะ ก็เลยวาดไข่ สวยไหมคะ
สวย
สวยค่ะ
สวยค่ะ
ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย ชื่อน้องอะไรคะ น้องลิปต้า ลิปต้าวาดรูปอะไรคะ ดูสิ ลิปต้าวาดอะไร มีอะไรบ้างคะ อะไรคะ อะไรนะคะ มีอะไรอีกคะ มีอะไรคะ เรียกว่าอะไรที่หนูวาดอะไรคะ วาดอะไรอีก ตรงกลางวงกลมวาดอะไรคะ อะไรนะ หนูวาดอะไรคะ สีส้ม สีส้มอยู่ไหน สีส้ม อ่ะ สีม่วง สีม่วง หนูเอาสีม่วง สีม่วงวาด โอเค หันหน้ามาค่ะ ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ